โทษเอาวันนี้น้ำวันนี้นั่นตอน
เอาเทน้ำออกไว้ถ้าผู้อื่นนำแหน่
หนีวันนี้ได้แล้ว ไป
มึงกูจะเอาเองมันว่าแล้วง่ายกูจะกูไปหาลูกชายกูถ่ายอยู่เงี้ย
ตัดผู้ใส่ไว้กับว่าเนี่ย
บักหลงบักหลง
โอ้ยฉันได้ไปไอ้เช่แล้วมันสิก็เรียกแล้วนะเออนั่นไปหนีวัน
หมอมันเลอะ
อ๋อมันใหญ่เลย
แซ่บแซ่บพี่น้องมั้งแค่ว่าเขา
นั่น
คนตัวสบายดีนะครับคุณ
ตักเอาแต่ที่แรกเราก็เรียกมาใส่พื้นนี่ที่อย่างน้ำตอนอยู่หัน
สวัสดีคุณเจษฎาพร
เธอถือทับพี่ฉันก็เลยใส่เธอ
เอา ซื้อไปกับว่างให้เลยแต่นั่นเอา
มึงตายให้กูซ้ำนี่บ่ได้สมบัติจง
เอาเจ้าตักเอาแต่ที่แรกสนิทว่าได้สบแม่
มึงตายให้กูเท่านี้มันเป็นอย่างจง
มึงตักเอาที่แรกแต่มันเหนียวแม่
ตายให้ฉันเท่านี้ถ้ายันเธอเสียเปรียบฉันหลายฉันตี
เอาตักเอาแต่ที่แรกเจ้ายันจะเสียเปรียบภาษา
กูเป็นแม่มึงเด้
กูเป็นลูกมึงได้แม่
มึงเป็นแม่กูก็กูเป็นลูกมึง
เออมึง
เก่งคักเก่งแน่ซะเด้อแม่นี่เด้อ
เก่งคักเก่งแน่แต่ว่าว่าแม่กลัว
หนีทำไมหนีทำไมหนีทำไม หนีทำไมหนีทำไม
เก่งทั้งแม่ทั้งพ่อมาดิหากว่าแม่กับพ่อกูเอาฟักมาฉีดกล้วยให้ตายเมื่อเรียกกอง
หนีทำไม หนีแม่หนีแม่หนีแม่ หนีทำไมหนีทำไม หนีทำไม
ช่วยด้วยตำรวจ
หนี กูจะไม่ยากกูบ้านจมแปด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 อยู่นี่กูต้องให้
นายอีหลีนายเธอไปอวดเธอไปไฟ ยายไปฟอกหวยอยู่ใส่เด้อเจอซอกกับดีๆที่กูแท้ละ กูจะฉีดเส้หวยกองกันใจอีหลีทั้งพอทั้งลูกคุณทั้งพอทั้งแม่คุณแกมันสร้างของตานี่แหละพี่น้องอืม
ได้แล้ว
พอไปฟังความรู้ความเต่าผีเป่าพาไปกินเนื้อย่างเกาหลี
ได้หลายบ่
นั่น
โอ้ได้น้อย
อืมเอาเอาซ้ำนี่ล่ะเอาหลายบ่ได้แล้วจมเอ้ยแต่นี่ก็จมมาแห้งอยู่ร้อยปิดไล่สดอยู่ไปแล้วโอเคแค่นี้นะพี่น้อง
ไปเดี๋ยวไม่ต้องแดง เฝ้าหนีเด้อ